ฐานะเห็นเสี่ยหลีสนิทสนมกับพนักงานเลยอยากจะเป็นอย่างเสี่ยหลีบ้างถึงขั้นวางแผนปลอมตัวมาตีซีกับพนักงานแต่ก็โดนข้าวปุ้นกับพวกจับได้อยู่ดีในเมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จฐานะเลยใช้แผนสองตั้งวงดื่มกับพนักงานซะอย่างนั้นเรื่องเกือบจะวุ่นวายซะแล้วถ้าไม่ได้ข้าวปุ้นกับพวกมาช่วยไว้ซะก่อนฐานะจะบริหารงานต่อจากเสี่ยหลีได้หรือไม่ติดตามชมกันเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณฐานะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว บอกน้ำสันให้หยัง
ไม่ได้บอกน้ำเลย
พอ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  เออนี่ วันนี้นะ ผมอยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงาน เพราะว่าจะมีแขกมาเยี่ยมโรงงานของเรา
แขกมาจากประเทศซาอุเหรอคะ
ใช่เขาจะมาค้าน้ำมันนะเฮ้ยไม่ใช่ คือแขกเรือนะเข้าใจไหมครับปุ้น
เขาปุ้นแซวเล่นค่ะ
ตั้งใจทำงานนะทุกคนตั้งใจทำงานนะ ขยันหน่อย
คุณแล้ว เลี้ยวน้ำเขาซองลอง เขาก็สิสนใจเธอเนาะ
บ่เห็นเหรอว่าเมื่อกี้นะคุณฐานะเขายิ้มให้ฉันนำ
เธอเธองามหักบ่ฉันถามอีหลี
เป็นอย่างล่ะ
จักบาทบ่ล่ะจักบาทบ่เนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบ้า รถแตกก็ได้กัดกันปั๊บรถ
บ่แม่นมากัดค่ะ
นี่ก็จะกัดกันอยู่หนึ่งมันมันนี่
มากก็ดีแล้วค่ะลูกบุญถิน หนูไม่น่าจะตัดสินค่ะ
เรื่องยังไงบ่เนี่ย
ระหว่างนั่งเหียนกับหนูนี่ ออกมาจากใจเลยไผง่ามกว่ากัน
ลูกบุญถินบอกซื่อๆนะ
ค่ะ
ห่วง
บอกมาหลดค่ะ
มึงเกิดมาเห็นอย่าง
หนูก็ยอมนะคะบอกอีหลีถึงหนูสิเกิดมาหนูกับจัดการแล้วนะหนูสิเกิดมาไปยังไปยัง
ไป ไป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 เฮ้ยเฮ้ย
มาเลย มาเลย
โรงงานของเรานะครับเรียกว่าเป็นระดับสากลเลยครับพนักงานทุกคนนะครับมีความเชี่ยวชาญเรียกว่าเป็นมืออาชีพครับเรื่องระเบียบวินัยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่า
พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว
งานเข้าเลยเห็นไหม
เออคอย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 บักปึกคอยคอยนะ
คอยแล้วลุงบุญถิน บัดรุ่นเลยไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขา การสิหามมวยแต่ตรงมี เทคนิค คอยในหามประจำบ่เคยพลาด
ห้ามพูดห้ามพูดเลย
บักมัมจุกมกนั่นหูบ่ บักมัมจุกมกที่มันออกทีวีดังฮักๆนั่น ตีเมียประจำบักนี่ โอ้ยคอยขี้เดียดเพิ่นออกทีวีเพิ่นบอกว่า ผมนายกสมาคมคนรักครอบครัวทุย สังคมจอมปลอม
เอาละเอาละอย่าไปหูเรื่องของเขาเลยมึงนะพอแล้วพอพอพอ เอางี้ผมว่าหากิจกรรมให้เขาทำดีกว่าจะได้มีความสามัคคีเกิดขึ้น
ก็
ดี
ดีค่ะเคลมมาชอบกิจกรรมเข้าจังหวะค่ะจึงโปะโปะจึงจึงจึงโปะโปะจึงโปะโปะโปะ
พอแล้วพอพอแล้วคุณเคมพอแล้ว ดิ้งแล้วดิ้งแล้วต้องแล้ว
หรือว่าเราจะไปลงแขกกันดีคะ
โอ้
ลงแขกเกี่ยวข้าวอะค่ะ
อะไรของเคมเขาวะน่ะ
ผมนึกออกแล้ว ผมว่าเราควรจะจัดการแข่งขันตำส้มตำและประกวดเทพีธิดาหนังไทย
อืม
ดีค่ะน้องเคลมชอบ มันต้องสนุกแน่ๆเลยอะค่ะ
เอาละพอแล้วครับคุณเคมครับ ให้อยู่ในเรื่องหน่อยเถอะครับ
เนี่ยที่สำคัญนะทุกคนฟังให้ดีนะ ผมมีรางวัลให้ด้วยสำหรับผู้ชนะ
นี่แหละครับเป็นไอเดียที่สุดยอดครับคุณฐานะ
เข้าท่าเข้าท่าต้องมีเรือ
ตอนจิ้มได้ค่ะส้มตำปูปลาร้าของฮวกตำเอง
นี่ดีกว่าส้มตำของฉันเนี่ยเบิ้งแค่หน้าตากับหูแล้ว
โอ้
ของไผ่แซ่บ
ยเศร้าเบาได้เนียนขันเบาเรื่องหน้าตาแล้ว แค่ฉันกินขาดค่ะ
แมนพี่หวกอ่ะมีหน้าตาเป็นอาวุธ
อ่ะ เมาดีกินคนแรกเลยอ่ะ
มันสิกินอะไรบ่พี่หวก
เรื่องกินเบิงรับรองจะติดใจ
เธอสองคนเตรียมตัวแพ้ได้เลย
เออ คุณเกมคะคุณเกมมาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะคะ
ไม่เกี่ยวได้ไงล่ะจ๊ะเพราะฉันเนี่ยนะขอคุณฐานะลงแข่งขันด้วย
คุณเนี่ยนะจะลงแข่ง
ใช่ ตำแหน่งที่ดาโรงงานเนี่ยนะเป็นของฉันแน่นอนเสียใจด้วยนะจ๊ะ
เออคุณเกมเออทำไมไม่ให้เป็นหน้าที่ของพนักงานล่ะคะ
เออ
ไม่ได้หรอกจ้ะเพราะฉันน่ะเป็นคนชอบเอาชนะ ฉันต้องชนะตลอดไปและฉันก็จะไม่ยอมแพ้ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะ สิบ ทิศ
อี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  เจ็บใจ อีหวกโดนลังแก ก็จะเผานางเคลม มันวอดวาย โอ้ย
โอ้ยจะซ้อมอะไรกันจ๊ะหนู ป้าน่ะจะปิดร้านแล้วนะลูก
เอาหน้าป้าคกสุดท้ายแล้วขอบปุ่นขอข้าวเดียว
จ้ะ
อืม ทำอะไรอยู่อะ
ล้างจาน
ล้างดีๆนะล้างให้สะอาดนะ
ค่ะ คุณฐานะ คุณก็เห็นอยู่ว่าฉันทำส้มตำอยู่ยังจะมาถาม
นี่ดูพวกคุณนี่จริงจังกันมากเลยนะ
อ้าว ได้ไงอ่ะ ฉันนะต้องเอาชนะ พวกนั้นให้ได้
นี่ ที่คุณทำทุกอย่างพยายามทุกอย่างเนี่ยเพื่อจะเอาชนะ
ถูก ถูกเลย ถูกต้อง
ชนะแล้วแล้วไง
ชนะแล้วก็สะใจไง
แค่นั้นเนี่ย
แค่นั้นเลย
นี่คุณยอมลงทุนทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อความสะใจแค่นั้นเหรอ ดูดูหน้าตาดีนะขอ ขอชิมหน่อยนะ อืม อร่อยนะ
จริงเหรอ
เผ็ด อร่อย
คุณกินเผ็ดไม่ได้แล้วคุณจะกินทำไมอะเนี่ย อ่ะน้ำน้ำน้ำ
ผมครับ ถึงทุกวันนี้ผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะแต่อยากจะบอกนะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมเนี่ยไปกินส้มตำกับลุงบุญถินบ่อยมากและจะบอกให้นะว่าถ้าเป็นส้มตำปลาร้าเนี่ยผมชอบมาก
เชิญคุณฐานะครับเชิญเลยครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับการแข่งขันจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนแรกคือการตำส้มตำและแข่งกันกินอีกหนึ่งส่วนคือการประกวด เทพีธิดาหนังไทย อย่าลืมนะครับว่าผู้ชนะเนี่ยผมมีรางวัลให้
เอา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 ละง่ายๆกติกาคงรู้แล้วนะ พอลุงบุญถินบอก เริ่มเอาเลยนะ เอาทำไมกูบอกเริ่มแล้วอ่ะ จากรากรังยังร้อง ยอด เจ้าจาก ไปอยู่เมืองหลวงที่นี่แล้วหรือกันดาโอ้นี่ชอบเต้นจัง ไหนหรือฝากเข้ามา บ้าน เรา จากรัง เดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดก่อนอ้าวเบิดก่อนแล้ว เออนั่ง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 เอาละครับ หวกกับข้าวปุ้นกินเบิดก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะ
วีดวีดอยู่เนี่ยไม่ทันเขาเลยเห็นไหมเนี่ย ไม่จะวีดอะไรนักหนา
กลัว
กลัวอะไรของคุณ
กลัวปู
กลัวทำไม
มีแปดขา
เอาอีกแล้วเนาะ
โอ้ยคุณเข้มตาบอดสมนี่เฮ้ยสุรุ่ยสลาด
ยังมานี่ โอ๊ย เออฉันไม่ได้ตั้งใจอะจ้ะ I'm sorry หนึ่งขวดของหวก อีกหนึ่งขวดของเหียน แค่นี้ก็เรียบร้อย
ของหวก ขวดนี้ของคุณเข้ม แค่นี้ก็เรียบร้อย
เหียน อ่ะ ถือว่าฉันขอโทษแล้วกันนะจ๊ะ ดื่มให้ชื่นใจ
นี่ค่ะเฮียนก็ขอโทษคุณเข้มเหมือนกันที่ว่าว่าดีนี่ของคุณเข้มค่ะ กินไหมค่ะ
กินสิ
กินเลยกินเลยค่ะกินเลย
กินเลย
สแต็กเลยค่ะ สแต็กเลยค่ะ
อิหยังล่ะจะแตกอุ้ย อะไรเหรออะไรเหรอจ๊ะ
ดื่มนะคะดื่ม
โอ้ยโอ้ย เผ็ดแห้งอันน้ำไผ่นี่ขอกินนี่ด้วยค่ะ อืม อันนั้นยังผสมแท้ โอ้ยเผ็ด เออ โอ้ย
นี่ไปกินช้างเน่ามาอีกยะ เหม็นมากอะ
แต่งหน้าบอกอื่นดีกว่า
โอ๊ยฉันก็ไปแต่งที่อื่นดีกว่าไม่อยากแต่งหน้าคนเดียวกับกบ
ฉันไม่ใช่กบนะฉันเป็นฮวก ไปโลดซุ่มผู้ดี
เป็นจังไดแน่พี่
บอกว่าจะไม่เคยเอิม
เป็นจังได
เผ็ดติล่ะ
ขอบคุณก็บ่ฮู้เนาะว่าบักพริกไม่สิเผ็ดขนาดนี้
ให้ไหนระบาดเนี่ย ปากบานเธอเลยมาแรงประกวดให้ไหนระบาดเนี่ย
อุ้ยขอบคุณขอโทษน่ะขอบคุณยอมแล้วนะให้ขอบคุณเฮ็ดอิหยังก็ได้ ขอโทษ
เฮ็ดเอียงก็ได้ติ
แม่นจ้ะ ยิ้มให้ยัง
คิดออกแล้ว คิดออกแล้ว
แฟกทอรีที่ฮัก แฟกทอรีที่ฮัก
อ้าวเอาละครับ ก็มาถึงรอบสุดท้าย หลังจากที่ได้ประกวดกันมาทั้งวัน นี่ก็จะได้เห็นหน้าค่าตาว่าใครเป็นผู้ชนะเอาละครับ อ้าวหมายเลข หนึ่งนะครับ น้องเคลม นี่ อันนี้ สวยผิดหูผิดตาครับผมก็ส่วนสัตว์ของเธอก็สามสิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับรองเท้าเบอร์แปดนะครับแล้วก็ท่านที่สองนะครับน้องเฮียนครับน้องเฮียน
ของข่อยเด็ดกว่านี้
ส่วนสัตว์ส่วนสัตว์นะครับส่วนสัตว์นี่ก็สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดรองเท้าเบอร์สี่ครับ
จะเบอร์หน่อยเถอะ
อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ไม่น่ามาประกวดแต่ก็มาประกวดนะครับน้องวังเวง
โอ้ย ไหวไหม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  โอ้ยโอ้
ท่านสุดท้ายนะครับเป็นธิดาที่หน้าตาแปลก แต่หน้าตาดีนะครับ น้องฮวกนะครับน้องฮวกนะครับ
เออ
เอาไปใส่
ลุงบุญทินค่ะ
เอาเอาคุณไปตั้งตัวลงไปนี่
ไอ้หนูหนูไม่ได้ประกวดครับเพราะว่ามันนี่หนูปากบานค่ะ คือหนูหนูไปกินตับกหุ่งเผ็ดมากค่ะก็เลยให้ขปุ่นประกวดแทนค่ะ
เออดีกันล่ะเขาประกวดบางคนก็ยังสุดไทยก็ยังเอาชุดเอาผ้าห่อกบบ่บ่คือล่ะ เอาละครับเป็นการเปลี่ยนตัว น้องฮวกไม่สามารถที่จะมาประกวดได้
ค่ะ
เปลี่ยนเป็น
เป็นเป็นข้าวปุ้นค่ะ
ตบมือกับน้องข้าวปุ้นจ้า งามนะครับโอ้สวยที่สุดที่ตา งามอย่างไทย ส่วนสัตว์ยี่สิบแปด สามสิบสอง ยี่สิบแปดรองเท้าเบอร์หกกำลังดีเลย อ้าว เอาละครับตอนนี้ก็ธิดาโรงงานหนังไทยทั้งสี่ท่านก็มาอยู่ด้านหลังผมแล้วนะครับสวยงามทุกคนเลยนะครับ ลำดับต่อไปขอนิมนต์พระคุณเจ้าทอดผ้าบางบาง
อ้าวแม่ค่ะ
ต่อไปลำดับต่อไปนี้ก็คงจะได้เห็น ความสามารถพิเศษกับบทสัมภาษณ์ นะครับตอนนี้ หมายเลขหนึ่งก่อนเลยครับน้องเคลม อ่านะครับนี่ครับบุคลิกและก็ลักษณะของเขากระแดะได้ใจนะครับครับผม คุณเคลมครับ อยากทราบว่า คุณอิทธิพลเนี่ย เป็นฝีอยู่ที่ก้นข้างไหนครับ
ถามเล็กบ้าเลย
ข้าง ข้าง
อุ้ย โอ้หน้าตาก็ดีทำไมเหม็นอย่างนี้วะ เอ่อข้างไหนครับ
ขอตัวก่อนนะคะ
เอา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 
ลุงมาถามโอ้ย
เข็มเป็น
คำถามอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ
ท้องไม่ค่อยดีเอาไม่เป็นไรครับ ก็คงจะอุบิเหตุนิดหน่อย ต่อไปเลยครับ น้องเฮียนครับน้องเฮียนนะครับ
งามจังวะ
เฮียนเฮียนอ่าลงมาไปเข้าห้องน้ำก่อนไปลูกไปไป
ขอตัวค่ะ
มันประกวดที่ด่าลงน้ำนี่ประกวดคนขี่อยู่เนี่ย
ลุงค่ะมันจอหนาได้แล้วค่ะ
ฮะ
ขาซึกจอหนาได้แล้วค่ะ
รีบไปตีไปไปตีเมืองมันเลยไปรีบไป
ตีเมืองมาแตกขี่สแตกก้อนแล้วค่ะ
อ่าต่อไปนะครับเป็นหมายเลขสี่นะครับ น้องข้าวปุ้นครับนี่ ครับแม่วันนี้เธอแต่งตัวได้สวยงามมากนะครับ ก็อ้าวคำถามง่ายๆครับเป็นคำถามตัดสินเลยแต่เอาถามคนไก่โตดีกว่าเว้ยเดี๋ยวเอออยากถามว่า คุณฐานะนี่ ชอบทานอะไรเป็นพิเศษครับ น้องข้าวปุ้นครับนี่
ถึงคุณฐานะจะกินเผ็ดไม่ได้ แต่คุณฐานะก็ชอบกินส้มตำปลาร้าค่ะ
ถูกต้องเลยครับใช่เลยครับ
อ้าวใช่ด้วยเหรอครับโอ้ เป็นคำตอบที่ซึ้งกินใจมากน้ำตาแทบไหลครับโอ้ตอบถูกด้วยนะครับเอาละครับผู้ที่ชนะเลิศ เบอร์สี่น้องข้าวปุ้นครับ เชิญคุณฐานะครับ
อะไรอะ ชีวิตตัวโกงต้องว้าเว รักมาหักเหล้มแผะ โถ่เว้ยไม่เข้าใจ
สำหรับน้องข้าวปุ้นจะได้สายสะพายแต่ส่วน คุณวังเวงได้สนสะพายนะครับ เอาเรียนเชิญคุณคุณฐานะครับเรียนเชิญ
ดีใจด้วยนะครับ
ใส่เลยครับ สวมเข้าไปเลยครับอ่าเอาตบมือ และก็ ยังมีรางวัลพิเศษนะครับเป็นเงินสดอีกนะครับเอ
ลุงบุญทิ้งคะ
ฮะ
ขอบปุ่นบ่บ่เอาเงินในบ่คะ
บ่เอาเงิน
จ้ะเปลี่ยนเงิน เป็น
อย่างอื่น
จ้ะ
อ๋อ น้อง ขอบคุณเขาไม่รับเป็นเงินครับเขาอยากได้เป็นอย่างอื่น
เออ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเก็บไปเองก็ได้ครับ
นี่ไงล่ะคะคุณฐานะที่ข้าวปุ้นไม่อยากได้ตังค์ก็เพราะให้คุณฐานะเนี่ยเลี้ยงส้มตำเราพนักงานทุกคนเพื่อสร้างความสามัคคีไงล่ะคะ
ดีครับและผมจะไม่เลี้ยงเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับผมจะเลี้ยงท่านอาทิตย์เลยครับ
โอ้ น้ำใจสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ตอนตอนผมกินนี่ปูนี่
มามากินน้ำกันมามามาเอาเก้าอี้มา
เดี๋ยวค่ะเอ่อ ทีมพูดได้ที่หนึ่งใช่ไหมคะไหนไหนรางวัล
แม่ละค่ะพี่ฮวกคุณฐานะเขาเลี้ยงตำบักฮุงพนักงานฟรี
โอ้
อาทิตย์หนึ่งเลย
อาทิตย์หนึ่งเลยป่ะค่ะ
หนึ่งอาทิตย์
สีมาตำบักฮุงตำหยังล่ะ เข้าห้องน้ำจนใส่ออกแล้วเนี่ย ผมยังออกแล้วพอพอ
เที่ยวสุดท้ายมั้ง
สุดท้ายแล้ว
ออกตะล่ม
ออกตะล่มแล้วค่ะ
อ่านั่งนั่งนั่งเอาคุณเข้มนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ย ยันทนไม่ไหวแล้ว ยันจะไปล้มเฮ้อ
อย่าบอกเป็นลม พร้อมกันนะบัดนี้
ไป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 ไหนไปไหนไปไหนเลย
เออสามแล้ว
ไป เชิญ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 คุณฐานะครับกินเลยกินเลยกินเลยเลย
แมนทะลึ่งมึงทะลึ่งผู้ใหญ่
กินเลยบ่
กินเลย
ผมปั่นมาเป็นอ่ะ
โอ้ย
ปั่นให้ปั่นให้ดูนะปั่นข้าวเหนียว
นี่นี่แล้วนี่ มึงลองไปถามมึง หัวคือสิวีวีเนาะหัวมันหน่อย
แฟกทอรีที่ฮัก
พี่ฮวก พี่ฮวกว่าคุณฐานะเขาจัดงานเนี่ยเพื่อนยัง
อืม
หรือว่า เขาอยากกินตำบักหุ่ง
อืม
หรือว่าเขาอยากเห็นขาอ่อนพวกเขา
อืม
พี่ฮวก มาหืออือหืออืออยู่หันล่ะเว้าหยังก็บ่ฮู้เรื่อง หรือว่า เขาอยากให้พวกเขาฮักกัน
วองสิมันแอบมักเขาหรอบ่
เว่าไปทัวแอบมากหยังเขาปุ่นน่ะเป็นสาวโรงงานเขาอ่ะเป็นเจ้านาย คือหมาหน่อยเห็นปากกระป๋องนี่ กินก็บ่ได้ มันเปิดบ่เป็น
เฮ้ย บ่แน่ได้ รถสิบล้อไม่เหยียบแตก พ่อได้เรียกอยู่เด้ แต่ว่าถ้าหอดมือนั่นแล้ว เขาปุ่นต้องฝ้าวขวด้า ถ้าบ่ฝ้าวอะ เสร็จเลยนะ โอ้ยบอกมาละส่งปากเลย ก้อนนะ
ความวิกฤตในโรงงานเนี่ย
โรงงานเราจะเจ๊งแล้วบอกค่ะ
ถ้าโรงงานนี่เจ๊งเราก็ย้ายไปอยู่โรงงานอื่น ถ้าโรงงานอื่นไม่ดีก็กลับมาโรงงานเก่า
ไปลาออกออกซะ
เออคือ
ไม่กลัวผีเหรอ พระเขตไม่เป็นละครแอคชั่นนะ
โอ้ดีค่ะดี
ชื่อเรื่องยกล้อไหม
ขายโอเลี้ยงเหรอคะ
ประมาณนั้นแหละ